ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นศิษย์เก่า Siriraj คนหนึ่งนะครับ เพราะสถาบันของเราก็มีอายุยืนยาวมาถึง 120 ปีเต็มแล้วในวันนี้ในปีนี้นะครับ ก็สิ่งต่างๆที่ได้รับการบ่มเพาะจากสถาบันของเราเนี่ย พวกเราศิษย์เก่า Siriraj ทุกคน รู้สึกดีและตระหนักถึง พระคุณอันยิ่งใหญ่ที่ได้รับมาตลอดการศึกษาที่ Siriraj เราจะพบว่าศิษย์เก่า Siriraj ทุกคนเนี่ย จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งแตกต่างจากสถาบันอื่น เพราะเรามีวัฒนธรรมของเราที่สืบเนื่องกันมายาวนาน เราจะได้เห็นจากอาจารย์อาวุโสหลายท่านนะครับที่ ทั้งชีวิตทุ่มเทให้กับ Siriraj ซึ่งเป็นแบบอย่างของศิษย์เก่า Siriraj ทุกคน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันในอนาคตที่จะเป็นศิษย์เก่าด้วยเนี่ย จะสืบทอดวัฒนธรรมอันนี้ของ Siriraj ต่อไป ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราทุกคนเนี่ยจะได้รับการถ่ายทอด และเรียนรู้จากแบบอย่างของอาจารย์อาวุโสหลายๆท่านนะฮะซึ่งยังคงมีอยู่มากมายใน Siriraj ของเรา และเรียนรู้สิ่งต่างๆที่ดีและนำไปใช้ติดตัวในอนาคต เชื่อว่าทุกคนจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าในวิชาชีพของตนเองนะครับ